มาเด้อครับพี่น้อง มาเอาปลา
พ่อกล้ามาเลยตัวนี้ เบิ่งปลาครับดิ
เบิ่งปลา โอ้ย ของแท้ ปลาอีสบครับ เออ ระวังหลุดนะ โอ้ ตัวใหญ่เติบแล้ว
แต่เจอบัก 6 โลเข้าไปตรงนี้ บักปล่อยหนึ่ง 6 โลถึงว้าย
นี่พอ 3 โลบ่นี่
ประมาณ 3
ประมาณ 2
3 โล
บ่พอ 2 โลกว่า
3
3
บอกคนมาเอารถ
เอาเลย ไปเลย
ไปอยู่ได้
เออ
2 โล 3 โล 5 โล
มาเอารถครับ ผู้ใดอยากได้อะ บ่พอได้อีสูบให้ดอก เนี่ย ได้ฮอดขวดน้ำ
พี่อันขวด เดี๋ยวอยากรู้ตัวน้ำ บ่ เพิ่นว่าที่เอามาให้เพิ่นที่อันนั้นอยู่ไปเตรียม
ซ้ำนี่แหละไก่คอ
เบิ่งครับโอ้ ปลาค่อก้างนะครับ ปลาดุก ปลาดุกยักษ์ครับ เบิ่งแต่หัว
บ่แม่นดุกยักษ์เด้ ดุกธรรมดา
อันนี้ดุก อันนี้ปลาดุกอุย ปลาดุกยักษ์เนี่ย
อุ้มสองลูกกล้อง อุ้มสองก่อนเด้อ
ยังบ่ติดปากหรอก
โอ้ย อุ้มหาง มันออกอยู่
กลัวนะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ ปลาดุกยักษ์
มันไข่หรือปลาดุกบ้านเด้
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ
เนาะ
แม่นครับ
มันบ่แม่นปลาดุกอันนั้นเด้
ปลาดุกคล้ายๆ ปลาดุกรัสเซีย
บ่แม่นปลาดุกอุย บ่แม่นปลาดุกรัสเซีย
มันเป็นปลาดุก ปลาดุกบ้านไหม
เดี๋ยว เอา เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น
แหไผบัดเนี่ย โฆษณาแห
โอ้
โฆษณาแหให้กูดู
อย่า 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 อย่า
โอ้ย คุณยันบ่ได้อยู่
อย่า เอ้ย อย่า
อย่า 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 เบิ่ง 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 คือทางนี้แม่ มึงไปคุยอย่างนั้น
อยู่ใส่ไม่โจ
เดี๋ยวเอาหัวมันออก
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาหัวมันออกเดี๋ยว
หีไผบัดเนี่ย
เดี๋ยวออกกันถุง
เอาหัวมันออก
โอ้ แหเนาะ
โอ้ย น้อง เอาออกกันในถุงแม่ เอาอ้าปากมันใส่แม่
เบิ่ง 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 เบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าปากมันใส่ห่วย
เอาปากมันใส่
จกปากก็ได้คัน
เอาหัวออกมาก่อน
หัวมา มึงจะเอาทางไหนใส่บัดนี้ มึงเอาปากออกไป
จกปากก่อน จกปาก
โอ้โห ไปอีกแล้วครับ
อย่า อย่า อย่า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ค่อยๆ ลุก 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 ให้เนี่ย
โอ้ มาครับ โอ้ สิได้วะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว แหพันเนาะ
เอาครับ
อย่านับพี่ปอบเฮ้ย
แค่ตัวเดียว
เอา จับเมียมันไว้นี่ เอา เอาปาก
โอ้ ม่วนครับบัดนี้ ม่วนปุ๊บ
ไอ้ลงก็ลงน้ำ ว่าทำจบเกียงว่า
ไป ไป ไป
เอาใส่ดิ ใส่ดิ เอาหางมันใส่ เอาหางมันใส่
โซ่กัน โซ่กัน
เดี๋ยวก็มาได้อีก
มันสิลงน้ำก็โดน
เอาครับ ได้แล้วครับ
ตีปาก
โอ้
เหยียบบ่ได้กิน
เอาครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ
ซ้ำนี่แหละไก่คอ
เบิ่งครับโอ้ ปลาค่อก้างนะครับ ปลาดุก ปลาดุกยักษ์ครับ เบิ่งแต่หัว
ว่าแม่นดุกยักษ์นี่ ดุกธรรมดา
อันนี้ดุก อันนี้ปลาดุกหวีนี่ ปลาดุกยักษ์เนี่ย
อุ้มสองลูกกล้อง อุ้มสองก็ด้วย
ยังไม่ติดปากหรอก
อุ้มหาง อุ้มหาง
แกมันออกอยู่
กลัวนะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ ปลาดุกยักษ์
มันไข่ก็ปลาดุกบ้านเลย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ
เนาะ
แม่นครับ
มันบ่แม่นปลาดุกอันนั้นเด้
ปลาดุกคล้ายๆ ปลาดุกรัสเซีย
บ่แม่นปลาดุกหวี บ่แม่นปลาดุกรัสเซีย
มันเป็นปลาดุกไข่ปลาดุกบ้านไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น
แหไผบ่เนี่ย โฆษณาแห
โอ้
โฆษณาแหให้กูดู
อย่า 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 อย่า
โอ้ย กูยันบ่ได้อยู่
อย่า เอ้ย อย่า
อย่า อย่า อย่า เบิ่ง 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 คือทางนี้เนี่ย มึงไปคุยอะไร
อยู่ใส่ไม่โจ
เดี๋ยวเอาหัวมันออก
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาหัวมันออกนะ
หีไผบัดเนี่ย
เดี๋ยวออกกันถุง
เอาหัวมันออก
โอ้ แหเนาะ
โอ้ย น้อง เอาออกกันในถุงแม่ เอาอ้าปากมันใส่แม่
เบิ่ง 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 เบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าปากมันใส่ห่วย
เอาปากมันใส่
จกปากก็ได้คัน
เอาหัวออกมาก่อน
หัวมัน
หัวมา มึงจะเอาทางไหนใส่บัดนี้ มึงเอาปากออกไป
จกปากก่อน จกปาก
โอ้โห ไปอีกแล้วครับ
อย่า อย่า อย่า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ค่อยๆ ทุบ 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 ให้เนี่ย
โอ้ มาครับ โอ้ สิได้บ่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว แหพันเนาะ
เอาครับ
อย่านับพี่ปอบเฮ้ย
แค่ตัวเดียว
เอา ไปจับเมียมันไว้นี่ เอา เอาปาก
โอ้ ม่วนครับบัดนี้ ม่วนกุ๊บ
ไอ้ลงก็ลงน้ำ โทรศัพท์จบเกียงวะ
ไป ไป ไป
เอาใส่ดิ ใส่ดิ เอาหางมันใส่ เอาหางมันใส่
เอาอีกอ่ะ
โซ่กัน โซ่กัน
เดี๋ยวก็มาได้อีก
มันสิลงน้ำก็โดน
เอาครับ ได้แล้วครับ
ตีปากกัน
โอ้
เหยียบบ่ได้กิน
เอาครับ
มันแตก
ไปต่อครับ ไปต่อครับ